สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ติ๋มจะพามาทำแหนมซี่โครงหมูนะคะ นี่ซี่โครงหมู 2 กิโลกรัมนะคะ กระเทียมนะคะ 500 กรัมหรือครึ่งกิโลนะคะ เกลือเม็ดใหญ่กับเกลือชมพูนะคะ 150 กรัม ข้าวเหนียว 300 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะเทส่วนผสมทุกอย่างลงในอ่างผสมนะคะ แล้วเราก็จะนวดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วพี่ติ๋มก็จะนวดนะคะ นวดขยำให้ทุกอย่างเข้ากัน ขยำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นแรกก็บีบน้ำให้กระเทียม น้ำกระเทียมออกนะคะ จะได้หอมๆ ขยำแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ บีบน้ำกระเทียมก่อน นะคะ นวดมาประมาณ 20 นาทีนะคะ ทุกอย่างก็เข้าเนื้อแล้วนะคะ หอมมาก แล้วก็จะใส่กล่องใส่ถุงมัดให้แน่นนะคะ ปิดไว้เก็บไว้ 2 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แหนมซี่โครงหมูของพี่ติ๋มนะคะ ก็วางไว้แพ็คซีลสูญญากาศให้ดีนะคะ แล้วก็วางไว้ค่ะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ 2 วันก็ทานได้แล้วค่ะ